กลับเข้าสู่ข่าวฟ้ายามเย็นนะคะ
ครับ
ไม่ได้
ผมจะติดปีกแล้ว
จะไปไหน
เอ้าผมจะอยู่ให้คนเขาเอาเปรียบคิดค่าโทรแบบเหมาไปได้อย่างไร
<laughs> นี่ไง ก็เนี่ยมัวแต่ใจร้อนร้อนรุ่มแบบนี้เนี่ยหนิงก็จะชวนพี่ต้นไปหาที่เย็นๆไม่ยอม
อ่ะหรือ หรือคุณยอม ไม่หรือคุณยอม อีกหกเดือนถึงหนึ่งปี
ไม่ยอม อย่าเพิ่งร้อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปหาที่เย็นๆ
เออ
พาไปเที่ยวกันค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ แล้วก็จะชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวเกาะฮอกไกโดกัน ไปงานเทศกาลหิมะน้ำแข็งซัปโปโร อันนี้หิมะจริงนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้เกลืออะไรใดๆทั้งสิ้น
ไม่เค็ม
ไม่เค็ม
อันนี้อันนี้คุณผู้ชมไปงานนี้
<laughs> ค่ะ
ถือน้ำหวานไปด้วย แล้วก็เอาถ้วยอ่ะกดกดเอาเอาหิมะกดละลาดเอาไป
<laughs> เอาไปราด อุ๊ยเป็นความฝันเลยนะ
<laughs> วันไหนวันไหน
ค่ะ เราจะเดินทางกันวันที่ สามถึงเก้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ แต่สำหรับรายละเอียดของทริปนี้จะเป็นอย่างไร คุณสันติลีลาทิพย์กุล Managing Director จาก Ranish Travel มาคุยกันในรายการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 ครับผม
คือการแบ่งกล้องก็รู้แล้วว่าใครจะได้ไปนะฮะ
อุ๊ย อุ๊ย
อ้าวอย่างนั้นเชิญกันแล้วกัน
อ้าว คุณสันติขานั่งด้วยค่ะ
ไฮไลท์สำคัญของรอบนี้เนี่ยก็คือเทศกาลหิมะน้ำแข็งที่ซัปโปโร
ใช่ครับ
นอกเหนือจากเส้นทางอาหารที่จัดเตรียมไว้พร้อมเนี่ย
ครับ
ไอเทศกาลหิมะและน้ำแข็งเนี่ยจะเป็นปีละครั้งเท่านั้นเอง
ปีละหนึ่งครั้งครับ เพราะว่าเทศกาลหิมะน้ำแข็งเนี่ยสำหรับซัปโปโรเองถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับซึ่งเขามีต่อเนื่องกันมาเนี่ยสามสี่สิบปีแล้ว
ครับ อืม
ค่ะ
นะครับ และในหนึ่งปีเนี่ยเขาจะจัดเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้น
ครับ
นะครับ ในปีนี้เขาจัดวันที่ห้าถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะ
ซึ่งก็เป็นช่วงที่เราไปพอดีเพราะเราไปสามถึงเก้ากุมภาพันธ์นะครับ
ไปพอดีเลยครับ ครับผม นะฮะ และงานนี้ก็จะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าเขาจะรวบรวม
นี่งานในภาพเนี่ย
เห็นในภาพเลยนะครับ จะเป็นงานแกะ
ครับ
โอ้
สลักทั้งหลายแหล่นะครับ แกะสลักบางอันเนี่ยสูงถึงตึกสามชั้นสี่ชั้นเลย
ค่ะ
ฮะ
โอ
นะครับ ขนาดนั้นเลยนะครับ
้ ค่ะ
บางปีก็มีคนไทยไปด้วยใช่ไหมฮะ ที่ส่วนของการแกะสลักนะ
เอ่อทุกปีเรามีคนไทยไปประกวดทุกปีนะครับ
อ๋อ
อืม
คนไทยเราเมื่อสองห้าปีที่แล้วเคยชนะอันดับหนึ่งนะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับเราทำรูปพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท
โอ้
โอ้โหใช้
สูงห้าชั้นนะครับ
เนี่ยไอ้อย่างเงี้ยคือตึกจริงๆเลยใช่ไหม
หิมะเนี่ยนะคะ
จริงๆเลยครับ สูงจริงๆ อันนี้สูงมากนี่ไงครับพระที่นั่ง
โอ้โห นี่ไง
โอ้ค่ะ
โอ
จักรีมหาปราสาทนะ
้
โอ้สวยจริงๆนะคะ
ครับตอนนั้น สวยมากได้อันดับหนึ่งครับ
ครับ
ค่ะปีนี้ก็มีทีมไทยก็ไปร่วมประกวดด้วย
นะครับและ น่าจะมีทีมไทยไปด้วย และหลังจากนั้นถัดมาทำเป็นรูปช้างเอราวัณสามเสียนก็ได้ที่หนึ่งเหมือนกัน
ครับ
โอ้โห
คนไทยเราสร้างสร้างชื่อมากนะครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับเขา
นี่คือไฮไลท์อันหนึ่งที่เราจะเดินทางกันไปในครั้งนี้นะคะ
ครับผมนอกจากนั้นแล้วไฮไลท์ของเราอีกอันหนึงก็คือเราพาทุกท่านเนี่ยทุกท่านได้สัมผัสกับการขี่
ค่ะ
snowmobile
ครับ
ท่านอาจจะเล่นสกีไม่เป็น แต่ถ้าท่านได้ไปที่ทริปนี้ของเราเนี่ยท่านได้นั่งขี่
ครับ
snowmobile ด้วยตัวของท่านเองเลย
ค่ะ อ๋อ หน้าตาเป็นอย่างนี้
อ๋อ
นะครับหน้าตาอย่างนี้เลยเพราะหนึ่งคันนี้เราให้สองคน
นะคะ ค่ะ
ก็คือเป็นสกอยคนหนึ่ง
เป็นสกอยคนหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวสลับ <laughs> ครับ
<laughs> เป็นเด็กแว้นคนหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวสลับกันให้สลับกันได้
ครับ
นะครับ เราให้ขี่ถึงประมาณครึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีถึงหนึ่งชั่วโมงเลย ตะลุยเข้าไปในหิมะแบบบริสุทธิ์ขาวๆ
โอ้
ครับ
วิ่งตะลุยเข้าไปเลยเป็นขบวนเข้าไป
อันนี้ใครก็สามารถจะขับได้ใช่ไหมคะ
ขับได้หมดครับขับได้หมดง่ายๆขับง่ายมาก
ซึ่งเขามีเส้นทางไว้ให้แล้วใช่ไหมฮะว่าไปทางนี้อ๋อ
มีเส้นทางเขาจะมีผู้นำเขาจะมีผู้นำนำไปแล้วเราก็ขับเป็นขบวนไป
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ
ไฮไลท์ของแต่ละวันที่เราจะเดินทางกันไป สามถึงเก้า กุมภาพันธ์เนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง
เออเอาเป็นวันๆเลยดีไหมท่านผู้ชมจะ
เป็นวันๆ
อ่า
ได้เห็นว่าจะไปเจออะไรบ้างนะฮะ
ได้ครับ ได้ครับเริ่มจากวันแรกนะครับเราออกจากกรุงเทพเนี่ยเที่ยวนี้ทาง
ค่ะ
Linus Travel กับฟ้าวันใหม่เราจัดด้วยสายการบิน
ครับ
Japan Airlines นะครับสาเหตุที่เราเป็นบินเช่นนั้นเพราะว่าวันกลับวันกลับเนี่ยนะฮะเราจะได้กลับออกจากเกาะฮอกไกโดเนี่ย
ครับ บินตรงเลย
ทุ่มครึ่ง
โอ้ก็จะได้เที่ยวให้แบบเต็มที่เต็มอิ่มเลยนะคะ
เที่ยวเต็มที่เลยเที่ยวเต็มที่เลยถ้าเราใช้สายการบินอื่นนะฮะเราก็อาจจะต้องกลับตอน
ค่ะ ค่ะ
รีบมาขึ้นเครื่อง
เช้าเลยสิบโมงเช้าจะเสียไปหนึ่ง
ครับ
อืม
วันเต็ม
ฮะ
โอ้ค่ะ
นะครับอันนี้เพราะนั้นเราบินตอนประมาณ ห้าทุ่มห้าสิบห้านาทีนะครับบินด้วยสายการบิน Japan Airlines
ครับ
เราไปถึงที่ท่าอากาศยานฮาเนดะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราเปลี่ยนเครื่องบินนะครับเปลี่ยนเครื่องบินขึ้นเครื่องบินตอนประมาณเก้าโมงมาถึงที่ชิโตเซะนะครับตอนประมาณ
ค่ะ
สิบโมงสี่สิบห้านาที
ครับ
เมื่อท่านไปถึงปุ๊บนะฮะเราก็จะพาท่านไปเดินถนนตอกราเมงนะครับตัวฮอกไกโดนี่มีชื่อเสียงมากในด้านของการทำราเมง
อ๋อ ราเมง ครับ
นะครับเพราะว่าราเมงแห่งแรกในในโลกนี้ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยหมู่บ้านราเมงตั้งบนเกาะฮอกไกโด
อืม
เราจะพาท่านไปชิมราเมงและราเมงที่เราจะพาท่านไปกินเป็นราเมงที่เรียกว่าราเมงขาปูยักษ์
อืมค่ะ
ครับ
โอ้โห
นะครับกินราเมงไปน้ำซุปแบบเข้มข้นแล้วก็มีขาปูยักษ์ให้ท่านทานไปด้วย
อากาศเย็นๆได้ซดราเมนร้อนๆเนี่ยนะคะ
โอ้สุดยอดครับ
ไม่มีอะไรจะสุขมากกว่านี้อีกแล้ว
ครับผม และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เกาะฮอกไกโดเนี่ยมีชื่อเสียงทางด้านราเมงเป็นอย่างมาก
<laughs> ค่ะ
ครับ
นะครับหลังจากท่านทานราเมงเสร็จแล้วนะครับเราก็จะพาท่านไปที่ศาลเจ้าศาลเจ้านี้ก็มีชื่อว่าศาลเจ้าฮอกไกโดนะครับศาลเจ้าฮอกไกโดเองนี่ก็จะเป็นศาลเจ้าที่
อืม ค่ะ
มีอายุ นับพันปีของศาสนาชินโตของญี่ปุ่น
อ๋อ ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งมีชื่อเสียงมากเราก็ไปเคารพสักการะนะครับขอพรนะครับในช่วงปีมงปีใหม่
เป็นเหมือนแลนด์มาร์กอ่ะ
เป็นเหมือนแลนด์มาร์ค
เวลาไปเนี่ยถ้าใครไม่ได้ถ่ายรูปคู่เนี่ยฮะถือว่าไปไม่ถึง
ไปไม่ถึงใช่ไหม
ไปไม่ถึงครับผมนะฮะ
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะพาท่านเข้าโรงแรมเช็คอินอาบน้ำอาบท่า
ค่ะ
ครับ
นะครับเราออกมากินเมนูเด็ดนะครับซึ่งผมเชื่อว่าในทัวร์ทั่วไปนี่ไม่มีการจัดเลยยกเว้นกับทางไลนิสกับทางฟ้าวันใหม่เอง
อืม
ครับ
เราจัดเมนูนี้ขึ้นมาชื่อว่าภัตตาคารสารพัดปูนะครับเราจะมีเมนูเก้าอย่างด้วยกัน
อ่า
มีปูจิตรกรไหมคะ
มีสิมีสิเพราะกล้องแบ่งแล้ว
อ๋อไปด้วย
แบ่งแล้วแบ่งต้องแบ่งแล้ว
กล้องแบ่งแล้ว
อ๋อ <laughs> ค่ะพี่
นะครับ นะครับเราจะเริ่มตั้งแต่มีอาจจะมีซาชิมิปูนะครับซูชิปูนะครับปูเทมปุระนะครับ
<laughs> ค่ะ
ไข่ตุ๋นที่ทำจากปูนะครับปูลวกนะครับปูนึ่ง
อือหือ อือหือ
ครับ
ปูย่าง
ตำปูมีไหมฮะ
ปู <laughs> แล้วก็มีข้าวนึ่งปู
โอ้โ
นะครับให้ท่าน
โอ้ยน่า
หค่ะ
ทานกัน
กินไปหมดเลย
สารพัดปูเลยนะครับ
พี่โชคดีนะพี่มาจัดตอนนี้ถ้าพี่จัดสองปีก่อนไม่มีใครไป
ไม่มีใครไป
ผมผมผมไม่ได้บอกใบ้อะไรเลยนะ
นะครับโรงแรมที่
<laughs> น่ากินอ่ะ
แล้วก็กินกันไปนะครับ ก็จะเป็นห้องส่วนตัวของพวกเราที่นั่งทานกันนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็เข้าพักโรงแรม โรงแรมก็จะเป็นโรงแรมระดับห้า
จะสนุกมากเลยถ้ามีพิธีกรสักคนไปคุยกับพวกเขาด้วยนะฮะ
ห้าดาว
เอ๊ะรู้สึกวันนี้วันนี้ดูคุณจิตรกรชี้นำมากเลยนะ
ที่ทำตลอดเวลา
นี่ไม่ได้ชี้นำอะไรเลยนะฮะ
<laughs> หลังจากนั้นไปไหนต่อคะ
โดยหลังจากนั้นเราก็เข้าพักโรงแรมเพราะว่าเราจะได้พักผ่อนกันในวันแรกนะครับ
ครับ นอนเอาแรงซะหน่อย
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ถัดมาก็อีกวันหนึ่งเป็นวันที่สามของการเดินทาง
ครับ
ค่ะ
วันนี้แหละเป็นวันที่เราจะได้ไปตะลุยเทศกาล
ซัปโปโร
ซัปโปโร Snow Festival กันนะครับซึ่งเขาจัดอยู่ในสวนสาธารณะ
อืม
ครับ
ใจกลางเมืองซัปโปโรพื้นที่ใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเราตื่นประมาณ
จะเป็นวันที่คนไทยมีความสุขมากเลยเพราะว่าจะใส่ชุดกันหนาวที่ตัวเองดีไซน์ไว้อย่างเรียบร้อยแล้ว
ใช่
จัดเต็มเลยนะ
จัดเต็มมากจัดเต็ม
จัดเต็มจัดเต็ม
เออ
มาก
จัดเต็ม และสำหรับท่านที่หนาวๆมากๆเนี่ยที่นั่นเขาจะมีถุงทรายร้อน เราไปซื้อถุงเราพาท่านไปแวะซื้อถุงทรายร้อนเอามาใส่ที่รองเท้า
ครับ ครับ
แล้วแล้วก็จะมีถุงทรายร้อนแบบเป็นแผ่นใหญ่ๆ
อ๋อ
มาวางที่หน้าอกทำให้เราอบอุ่น
อ๋อ
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับอุณหภูมิที่เราไปเดินเนี่ยก็จะอุณหภูมิที่เย็นมาก
ประมาณเท่าไหร่คะ
อาจจะลบห้าถึงลบสิบนะครับ
ไม่ไม่อย่างนั้นไอ้ปราสาทน้ำแข็งหิมะพวกนี้อยู่ไม่ได้
อยู่
อยู่
นะฮะ
ไม่ได้อยู่ไม่
ไม่ได้เนอะ
ครับ
ได้ แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าตอนที่เราไปเดินชมเนี่ยฮะพอเราหนาวปุ๊บเราก็วิ่งเข้าที่ร่มไปไปในร้านเซเว่นเซเว่นหรือร้านอาหารสักหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ออกมาใหม่กินกาแฟ
ครับ
อืม
ครับ
การเดินชมนี้ก็เดินชมกันประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงครับเพราะเราก็จะไม่เบื่อเลยเพราะว่าแต่ละจุดแต่ละจุดที่เราผ่านไปนี่เป็น
ค่ะ
มันสวยมาก
งานแกะสลักระดับ World Class
ครับ
ที่เขามาแข่งขันกันที่นี่
อืมแต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนเขาก็จะมีมีไฟก็จะ
ครับ ไฟส่อง
แน่นอน
สวยไปอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ
เราดูเที่ยวนี้เราไม่ได้ดูกลางวันอย่างเดียว เราดูเราดูตอนกลางวันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปกินอาหารกลางวัน
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะพาท่านไปช้อปปิ้งที่เจ
อ่า
อาร์ Tower แล้วก็ซูซูกิโนะซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งของเมืองซัปโปโร
ค่ะ อืม
และเราก็พาท่านไปรับประทานอาหารเย็น
ค่ะ
พอจบจากอาหารเย็นเสร็จแล้วเราจะพาท่านมาชมนี้ตอนกลางคืนอีกเช่น
กลับมาใหม่
อ๋อ
อีกครั้งหนึ่ง
ให้ได้เห็นสองบรรยากาศ
ซึ่งกลางคืนนี้จะเห็นสองบรรยากาศจะมีแสงสีเสียง illumination ของเขาซึ่งจะ
และไม่ต้องกลัวซ้ำหรือเบื่อเพราะพื้นที่มันกว้างขวางมากครับ
กว้างขวางมากนะครับ
เดินเดินทั้งกลางวันกลางคืนก็อาจจะยังไม่ทั่ว
ใช่ครับ แม้กระทั่งจุดจุดเดียวเนี่ยไฟเขาก็แสงสีเขาก็เปลี่ยนไป
ครับ
ในแต่ละเวลานะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอะไรที่เราเราน่าจะ
อืม ค่ะ
happy มากๆในการในการเดินทางครั้งนี้
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในช่วงของโปรแกรมวันนี้คือไม้เซลฟี่ฮะ
ไว้เซฟี่
เพราะว่ามันต้องถ่ายเขาอุ้ยปราสาทน้ำแข็งข้างหลังใหญ่ๆไง
<laughs> เออเนาะ
แค่ยื่นมือไปเนี่ยไม่พอต้องมีไม้ช่วยนะฮะ
ครับผมนะครับ และมื้อเย็นวันนี้นะครับ เราจัดเป็นพิเศษ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะให้ท่านกิน ปูที่มีชื่อเสียงที่สุดของฮอกไกโดสามชนิด
ปู
อืม
นะครับปูอันแรกก็คือ
จิตรกรครับ
<laughs> นะครับ ปูแรกก็คือปูเขาเรียกว่าปูทาราบะ
ค่ะ
อ่า
ปูทาราบะก็คือปูที่ใหญ่ ๆ เลยนะหนามจะทู่ๆนะครับอันนี้แหละเขาเรียกปูทาราบะอัน
อ๋อนี่ไง ใช่ไหมฮะ
อันนี้เหรอคะตัวใหญ่ๆนี่ใหญ่ขนาดไหนคะ
นี้เลยคือปูทาราบะ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ก็ประมาณขนาดนี้
คือขามันยาวมากเลยนะฮะขามัน
ขาขายาวมากนะครับ
อ๋อค่ะ
ยาวมาก
อันนี้คือปูทาราบะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือให้กินไม่อั้น
ครับ
ฉายาของเขาก็เรียกว่า King Crab นะครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ปูอันดับที่สองถัดมาเขาเรียกว่าปูซูไวซูไวฉายาเขาก็คือ Queen Crab
อ๋อ
Queen Crab เนื้อของมันก็คือจะเป็นก้าน
อืม
เรากินหมดทั้งราชวงศ์ปูเลยนะฮะ
ๆอ่ายาวๆค่ะก้ามยาวๆ แล้วดึงออกมาขาจะนิ่มๆ
อ่าฮะ
เออค่ะ
นะครับ อันนี้คือปูที่สองปู
ค่ะ
ครับ
ที่สามที่เราแนะนำให้ท่านทานเขาเรียกว่าไคคานิ
ค่ะ
ก็คือปูขนซึ่งจะมีไข่อยู่เต็มเลย
ฮะ
โอ้โห
นะครับ เราพาท่านไปในร้านหาบุ
อันนี้เป็น Prince Cap นะฮะ
เนาะมีทั้งคิงทั้งควีนแล้วเนี่ย <laughs> ให้ครบ
ใช่แล้วยังมี แล้วยังมีปูขนอีกสามอย่างนี้เราแนะนำให้ท่านกินเฉพาะปูสามอย่างนี้แล้วท่านสามารถกินได้อย่างเต็มที่ไม่อั้นเลย
อืม
อ
ครับ
นะครับ
ืม
นะฮะอันนี้ก็จะจบในวันที่สามของการเดิน
ค่ะ
แล้วก็พักผ่อนนะ
ทางของเรา
คือท
ฮะ
แล้วเราก็พักผ่อน
ริปนี้ไปกินปูจนเบื่อเลยเนาะ
ไม่เบื่อหรอกคุณ
ครับผม
เบื่อ
ไปจริงแล้วไม่
ปูขนนี่อร่อยนะ
ไหม
เบื่อฮะ
อร่อยมากครับ
มันมันมันจะมีไข่
มีจะมีไข่เยอะมาก
คนจีนคนจีนพวกผมก็กินกันเขาเรียกหมูหอย
หมอย
มันจริงจริงจริงๆที่
เออ
ใช่ใช่
ที่ที่ที่เมืองฮ่องกงเขาก็นิยม
ครับ
นิยมครับใช่ครับผมนะ
อ่ะต่อเลยครับพี่
ค่ะ
ครับ
วันที่สี่ค่ะ
วันที่สี่นะครับหลังจากเราพักผ่อนกันแล้ว
คือคุยกับคุณสันติเนี่ยน้ำลายมันเต็มปากไปหมดเลยนะฮะ
<laughs> นะครับ
ผมพยายามไม่พูดอะกลัวมันหยด
<laughs> สองคืนแรกเรานอนโรงแรมเดียวไม่ย้ายโรงแรม
ค่ะ
ครับ
เราก็จะได้รับความสะดวกสบายวันรุ่งขึ้นตื่นเช้ามานะครับเราจะพาท่านไปชมเรื่องราวของช็อกโกแลตนะครับเราพาไปท่านไปชมช็อกโกแลตที่มีชื่อว่าชิโรอิโคอิบิโตะนะครับเป็น
ไม่ต้องแพ็ค อืม
อืม
โรงงานผลิตช็อกโกแลตที่มีชื่อเสียงอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
ที่นั่นเป็นเหมือน museum
ไม่ใช่เฉพาะของฮอกไกโดนะของประเทศเลยนะฮะ
ไม่ใช่เฉพาะของ ของประเทศเลยนะครับ
ครับ
อืม
เขาทำเป็น museum พาท่านไปดูเรื่องราวของโกโก้จากโกโก้เป็นยังไงถึงมาเป็นถึงมาเป็นช็อกโกแลตจากช็อกโกแลตก็จะเป็น
อ๋อ ค่ะ
white chocolate ทำยังไง
คือกระบวนการทั้งหมดของการทำช็อกโกแลต
กระบวนการทั้งหมดแล้วก็มีห้องถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรออกมาสวยงามน่ารักมาก
อืม
นะครับหลังจากนั้นท่านก็ได้ไปกินขนมแล้วเราจะพาท่านไปเมืองที่มีชื่อเสียงที่เป็นเมืองท่าเรือเมืองหนึ่งนะครับซึ่งเมืองโอตารุนะครับตัวโอตารุเองก็เป็นเมืองท่าที่มีชื่อเสียงนะครับที่นี่เองเนี่ยเขาบอกว่าเวลาไปที่โอตารุสิ่งที่ท่านต้องไปทานก็คือต้องไปกินซูชิ
ค่ะ ค่ะ
อ๋
อ๋อ
ครับผมเ
อ
ค่ะ
พราะว่า พวกปลาดิบหรือซูชิทั้งหมดที่กินในบ้านเรานี่บางครั้งเราไปกินเราเห็นไหมว่าทั้งหมดที่มาเนี่ยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยแช่แข็งมาหมด
ครับ
อืมค่ะ
นะครับจะมีไม่กี่ร้านเท่านั้นที่มาถึงตอนเช้าปุ๊บแล้วก็ขายตอนเย็นแล้วก็หมด
ครับ
อืม
แต่สำหรับที่นี่ไม่มีคำว่าแช่แข็ง
อืม
ภัตตาคารแห่งนี้เป็นอันดับหนึ่งของเกาะฮอกไกโดนะครับแล้วก็
ค่ะ
ปลาสดทุกอย่างเนี่ยไม่มีการแช่แข็ง
ครับ
ค่ะ
นะครับเราไปสั่งซูชิกินกันข้อสำคัญคือไปทริปนี้ท่านจะได้กินทั้งโอโทโร่ชูโทโร่อูนิไข่หอยเม่นได้
โอ้โห
อืม
กินครบทุกอย่างตามที่ท่านอยากทาน
ครับ
น้ำลายไหลเลยค่ะ <laughs>
สำหรับสำหรับท่านที่ไม่ทานนะครับเรา
ค่ะ
เราก็มีเมนูอื่นให้เดี๋ยวจะจัดเป็นเทมปุระหรือจัดเป็นอย่างอื่นให้
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเฉพาะตอนกลางวันหลังจากนั้นช่วงบ่ายนะครับเราก็จะพาท่านเดินชมที่เมืองโอตารุเพราะตัวโอตารุเองเนี่ยเป็นเหมือนเมืองที่ จะมีโรงงานเล็กๆอยู่เยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงงานพวกทำพวกเครื่องแก้ว
ครับ
นะครับเป็นโรงงานเป่าแก้วโรงงาน ทำกล่องไม้ดนตรีกล่องดนตรีอะไรต่างๆนะครับเราก็
อื มก็จะได้เห็นกระจุกกระจิกไปซื้อของฝากได้
ซื้อของฝาก
เยอะแยะมากข้อสำคัญที่นี่ก็จะมีชูครีมชูครีมที่มีชื่อเสียงอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ที่นี่
ด้วย โอ้โห
ไปแล้วต้องกินเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
และเราก็จะพาท่านไปรับประทานชูครีมที่นี่กัน
ครับ
โอ้โหค่ะ
นะครับหลังจากนั้นก็จะเดินทางไปที่เมือง เมืองเมืองหนึ่งที่เรียกว่าเมืองริมทะเลสาบเลคโตย่านะครับจะเป็นโรงแรมที่เราไปพักโตย่าซันพาเลสโรงแรมอยู่ริมทะเลสาบเลยที่นี่
ค่ะ
ครับ
เองท่านสามารถแช่ออนเซ็นนะครับอาบน้ำแร่แช่ออนเซ็นแช่ไปท่านเห็นทะเลสาบอยู่ข้างหน้าของท่านเป็นกระจกสูงประมาณห้าเมตร
อืม อือหือ
อืม
ไม่มีอะไรมาปิดบังขวางเลยท่านมอง
ครับ
แล้วออก
แล้วก็จะมีคนมามุงดูอยู่นะฮะ
เราจะแบ่งชายหญิงไม่มีคนมุงดูนะครับ นะครับ
ค่ะอ่ะต่อไปเราจะเดินทางไปไหนกันต่อคะ
ครับผมวันนี้ถัดมาเป็นวันที่ห้าครับวันที่ห้าอันนี้แหละจะเป็นวันที่ท่านได้รับประสบการณ์ในการขี่ snowmobile
อ๋อ
นะครับโดยที่เราจะจัด snowmobile ให้ให้ไว้ทั้งหมดก็คือของเราไปทั้งหมดประมาณสามสิบคนใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
snowmobile จับให้คันละสองคน
ครับ
อืม
นะครับก็สลับกันใช่ไหมครับสมมติว่าผมไปครั้งแรกผมขี่ก่อน
ค่ะ
ครับ
นะครับคุณหญิงก็นั่งนั่งข้างหลังหลังจากนั้นขี่ไปสักพักหนึ่งก็เราก็มาสลับกัน
ค่ะอันนี้ถือว่าเป็นการสัญญาแล้วนะคะว่าเดี๋ยวหนิงจะนั่งซ้อนท้ายเป็นส
คุณสติก็ขี่ต่อไป หนิงก็นั่งท้ายสวยๆไป
เออสัญญาเลย
กอย นะคะ
นะครับนะฮะอันนี้แหละก็จะเป็นประสบการณ์ที่ผมเชื่อว่า
ค่ะ
อันนี้ขี่ง่ายเหมือนเราขี่รถรถรถเด็กเล่นเนี่ยที่รถรถใส่แบตเตอรี่
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ไม่จำเป็นว่าต้องขี่มอเตอร์ไซค์เป็นหรืออะไรขี่ง่ายมากครับเขาจะมี
ครับ
ค่ะ
ผู้นำให้ขี่สบายๆเลย
ครับ
อืม
นะครับแล้วเราก็ไปกินอาหารญี่ปุ่นกันนะครับระหว่างนั้นเองเนี่ยเราจะแวะที่หมู่บ้านนินจานะ
ค่ะ
ฮะ
ครับนินจาอันนี้ชื่อว่าหมู่บ้านนินจาดาเตะ
ครับ
นะครับนินจาก็เปรียบปัจจุบันก็เปรียบเสมือนพวกมือปืน
ครับ
นะครับเป็นคนรับจ้างของบรรดา
อืม
เจ้าใหญ่นายโตที่สมัยก่อนของประเทศญี่ปุ่นนะฮะรับจ้าง
ครับ
ค่ะ
ให้คอยคุ้มครองหรือรับจ้างให้ไปทำงานบางงานบางงานที่ยากหรือรับจ้างไปสังหารบางท่านที่เป็นศัตรู
ครับ
นะครับเราจะไปดูกันว่าที่หมู่บ้านนินจาดาเตะเนี่ยที่เป็นอีกค่ายหนึ่งเนี่ยเขามีความเป็นอยู่กันยังไงแล้วก็สมัยก่อนมีการฝึกวิชาอะไรยังไงนะครับก็จะเป็น
อืมค่ะ
ครับ
เรื่องราวของนินจาตรงนี้ทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นเส้นทางของเราก็เราสู่เกาะที่อยู่ทางตอนใต้สุดนะครับของฮอกไกโดชื่อเมืองฮาโกดาเตะ
ครับ
นะครับที่เมืองเมืองนี้เองนี่อยากจะเรียนว่าเป็นเมืองที่เป็น จริงๆแล้วพวกฝรั่งสมัยก่อนที่มาที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมาค้าขายเนี่ย port แรกที่ฝรั่งเข้ามาก็คือที่เมืองฮาโกดาเตะที่นี่
อ๋อ
อ๋อค่ะเหมือนเป็น
นะครับเพราะฉะนั้นที่เมืองฮาโกดาเตะเมืองท่าเลยและฮาโกดาเตะนี่ก็จะเป็นเมืองที่ได้รับอิทธิพลจากทางรัสเซียเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ
เมืองท่านะคะ ค่ะ
ครับ
นะครับที่เมืองเมืองนี้เมื่อเราไปถึงแล้วนะครับเราพาท่านขึ้นไปขึ้นภูเขาฮาโกดาเตะนะครับเพื่อไปชมวิวตอนกลางคืน
อืม ค่ะ
เนี่ยเราขึ้นด้วยไอ้เจ้านี่เหรอฮะที่เห็นในภาพ
ใช่ครับใช่ครับขึ้นเคเบิลขึ้นไปข้างบน
อ๋อ ครับ
แล้วฮาโกดาเตะนี่เป็นเสมือนคอคอดกะ แผ่นดินมันจะเว้าๆตรงนี้และสองข้างเป็นทะเลทั้งสองข้าง
อ
เพราะฉะนั้นวิว
อ๋อ
ืม
ที่เรามองมาจากยอดเขาลงมาเนี่ยจะเป็นวิวที่สวยที่สุดหนึ่งในสามของประเทศญี่ปุ่น
ครับ
โอ้ค่ะ
นะครับตอนกลางคืนเหมือนเหมือนดาวบนดินเลยฮะดวงดาวอยู่บนดินเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
นะครับและในมื้อนี้เองเนี่ยตอนเย็นเราจัดเป็นพิเศษครับเราจัดเป็นภัตตาคารอาหารชื่อว่าไคเซกิ
อ๋อ
ภัตตาคารไคเซกินี่เป็นอาหารประจำชาติญี่ปุ่นสืบทอดกันมาประมาณสี่ร้อยปี
ค่ะ
อืม
นะครับ จากสมัยเอโดะเข้ามาสืบทอดมาโดยที่การทำอาหารนี้จะประกอบด้วยห้าอย่างจะมีนึ่งมีทอดมีอาหารสดนะฮะอาหารปิ้งปิ้งย่างแล้วก็เป็นน้ำแกง
ครับ
นะครับโดยที่การปรุงอาหารนี้จะต้องให้รสชาติของอาหารนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย
อืม
อืม
ลักษณะไคเซกินี้เปรียบเสมือนอย่างยกตัวอย่างเช่นเวลาท่านนายกรัฐมนตรี
อืม ค่ะ
เสด็จไปที่ญี่ปุ่นเอ่อเวลา
เดินทางไปญี่ปุ่น
เดินทางเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ
ครับ ครับ
เวลาญี่ปุ่นเขาต้อนรับเขาจะต้อนรับด้วยมื้ออาหารพิเศษที่เรียกว่าไคเซกิ
อืม
ซึ่งก็จะแต่งชุดกิโมโนมาไล่เสิร์ฟ
อ๋อ
ครับ
เสิร์ฟใช้เวลารับประทานอาหารประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงครึ่ง
โอ้โฮใช้เวลานานขนาดนั้นเลยนะคะ
ใช้เวลานานครับเพราะแต่ละคอร์สเนี่ยบรรจงสร้างสรรค์มา เมนูไม่มีล่วงหน้า
ครับ
เมนูเกิดจากว่าเชฟเนี่ยไปเดินตลาดในแต่ละวัน
วันนั้นมีอะไร
วันนั้นมีของสดอะไร
อืมได้อะไรพิเศษมา
อืม
ได้ของมาเสร็จแล้วถึงค่อยมาคิดว่าของที่มีอยู่จะทำรายการอาหารอะไรในคืนนั้นให้เราทาน
อือฮึ ค่ะ
นะครับ
แล้วทุกมื้อที่ทางไรนิชพาไปเนี่ยอันนี้รับประกันความอร่อยโดยหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์กา
ครับผม
ครับ
รันตีแล้วด้วยนะคะ
การันตีครับการันตีก็ขอให้มั่นใจว่าถ้าไปกับเราแล้วเนี่ยจะได้รับประทานอาหารอร่อยนะครับ
อืม
ซึ่งจุดหนึ่งสำหรับจุดที่เป็นไฮไลท์อีกวันหนึ่งซึ่งเป็นวันสุดท้ายในการเดินทางของเราก็คือวันที่ หก เองเนี่ยเราจะพาท่านเข้าไปในตลาดปลาตลาด
ครับ
ค่ะ
ยามเช้าที่ฮาโกดาเตะ
ครับ
เพราะฉะนั้นใครสามท่านสามารถซื้อปลาดิบกลับมาได้
อื
อืม
อุ
ม
อูนิหอยเม่นอะไรทั้งหลายแหละซื้อกลับมาได้ก็จะใส่กล่อง
แพ็กกลับมาเมือง
แพ็
เขาแพ็
ไทยเห
คกลับมาเมือง
คให้
รอคะ
ไทยเลยเอาสดๆมาเขาใส่กล่องโฟมมาแล้วก็จะมีน้ำแข็งแห้งใส่มา
ครับ
อ๋อ
เย็นเราบินกลับมาเมืองไทยมาถึงกรุงมาถึงกรุงเทพตอนเช้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
เย็นวันนั้นเราทำให้ที่บ้านเราทานได้เลย
โอ้โห
อืม
นะครับ
ครับ
อ่ะค่ะ
แต่หิวบนเครื่องแกะไม่ได้นะฮะ
เอาล่ะ
อยู่บนเครื่องแกะไม่ได้ครับอยู่บนเครื่องแกะไม่ได้
ค่ะทั้งหมด
สามถึงเก้ากุมภาพันธ์นะฮะท่านผู้ชมครับถ้าท่านใดฟังแล้วน้ำลายเต็มปากไปเหมือนพวกเราเนี่ยนะ <laughs> ก็โทรมาได้เลยนะครับ สามถึงเก้า
ค่ะ
กุมภาพันธ์รับเพียง สามสิบ ท่านเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 นะคะโทรศัพท์เข้ามาได้เลยราคาค่ะถ้าหากว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะท่านละ
ครับ
เก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทนะคะ
ครับ
เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี เก้าหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทคือมันจะมีแยกไปนะคะว่าเด็กพักกับผู้ใหญ่หนึ่งท่านหรือว่าเด็กพักกับผู้ใหญ่สองท่านราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะก็ยังไงโทรศัพท์เข้ามาสอบถามเรื่องของรายละเอียดเรื่องของราคากันอีกทีหนึ่งกันละกันค่ะ
ครับ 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 สามถึงเก้า เท่านั้นนะครับกุมภาพันธ์ปีละครั้งสำหรับเทศกาลหิมะน้ำแข็งที่ซัปโปโร
ฮะ ครับ
นะฮะแล้วก็เมนูอร่อยรออยู่เพียบเลยฮะ
เอา พี่ๆที่ไปสมุยกับผม
ครับ
ที่เพิ่งไปกันมาพี่ที่ถามผมไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด ท่านมั้งครับว่าตกลงฮอกไกโดจะเปิดเมื่อไหร่เปิดแล้วนะครับรีบโทรมาเลยนะครับศูนย์สอง
ครับ และใครที่ยังไม่ได้ใช้ชุดกันหนาวเลยเนี่ยนะ
อ่า
เนาะ
เอาเลย
ค่ะจัดเต็มกันได้เลยนะคะอันนี้เต็มที่เลยค่ะ
ครับ
และเช่นเดิมครับสำหรับท่านที่เหลือพวกผมสามคนกายพร้อม
ฮะ ครับ ฮะ
ใจพร้อมแต่ตังค์ไม่พร้อม
เงินไม่พร้อมฮะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณสันติลีลาทิพย์กุลค่ะ Managing Director จาก Rhinish Travel นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดี
ขอบพระคุณคร
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ับ ขอบคุณครับ
และเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงสุดท้ายกับข่าวฟ้ายามเย็นค่ะ